สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bible Story by พี พานุวัฒน์ เป็นรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิล และนำข้อพระคัมภีร์มาปรับใช้ในชีวิตจริง และวันนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่อง
ชีวิตในโลกนี้เป็นสิ่งชั่วคราว พระคัมภีร์ไบเบิลเต็มไปด้วยภาพเปรียบเทียบที่สอนว่าชีวิตในโลกนี้นั้นมันช่างแสนสั้น ชั่วคราว และไม่ยั่งยืน ชีวิตของเรานั้นถูกอธิบายว่าเป็นเหมือนหมอก นักวิ่งลมกด ลมหายใจ หรือหมอกจางๆ ไบเบิลได้กล่าวไว้ในพระธรรมโยบบทที่แปดข้อที่เก้าว่า เราเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ เพราะวันคืนของเราบนแผ่นดินโลก เปรียบเหมือนเงา ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตของคุณให้คุ้มค่ามากที่สุด คุณจะต้องไม่ลืมความจริงสองประการนี้ครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ชีวิตนั้นสั้นมาก เมื่อเปรียบเทียบกับนิรันดร์กาล สอง โลกเป็นเพียงที่อยู่ชั่วคราว คุณจะไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไปครับ ดังนั้น เราไม่ควรยึดติดกับมันมากเกินไป เราควรจะทูลขอพระเจ้าให้ช่วยเรา ให้เรามีมุมมองชีวิตในโลกนี้ เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงมอง ดาวิดได้กล่าวคำอธิษฐานไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบเก้าข้อที่สี่ว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ระลึกว่าชีวิตของข้าพระองค์นั้นสั้นเพียงไร ขอให้ข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่อีกเพียงไม่นานเท่านั้น หลายครั้งครับ ที่พระคัมภีร์ไบเบิลเปรียบเทียบชีวิตในโลกนี้ของเรา เหมือนว่าเราอยู่ต่างประเทศ ที่ซึ่งไม่ใช่บ้านถาวร หรือจุดหมายปลายทางสุดท้ายของเรา ที่เราเองเพียงแค่ผ่านไปเที่ยว หรือแวะไปเยี่ยมเท่านั้น ไบเบิลมักจะใช้คำอย่างเช่น คนต่างด้าว คนเดินทาง ชาวต่างชาติ คนแปลกหน้า ผู้มาเยือน และนักท่องเที่ยว เพื่อบรรยายให้เห็นว่าเราอยู่ในโลกนี้เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่สิบเก้า ดาวิดกล่าวไว้ว่า ข้าพระองค์เป็นคนพเนจรบนแผ่นดินโลก และเปโตรได้อธิบายไว้ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดว่า ถ้าท่านเรียกพระเจ้าว่าเป็นพระบิดา ก็จงใช้เวลาของท่านอย่างผู้ที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ชั่วคราว มีผู้รับใช้พระเจ้าคนหนึ่งครับ ที่บ้านของท่านอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีคนจำนวนมากย้ายมาจากทั่วทุกมุมโลก เพื่อเข้ามาหางานทำ แต่พวกเขาก็ยังคงถือสัญชาติตามประเทศบ้านเกิดของตนเองอยู่ และก็มีกฎข้อบังคับให้พวกเขาถือบัตรคนต่างด้าวหรือคีย์การ์ด ซึ่งจะเป็นใบอนุญาตให้เขาทำงานที่นี่ได้ แม้จะไม่ใช่พลเมืองของประเทศนี้ ซึ่งคริสเตียนเราก็ควรจะเป็นเช่นนั้นครับ เราควรจะถือคีย์การ์ดฝ่ายวิญญาณของเรา เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราเป็นประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์ พระเจ้าตรัสไว้ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สามข้อที่สิบเก้า ยี่สิบ บอกว่า ลูกของพระองค์ต้องเป็นคนคิดต่างจากคนทั่วไป ที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า พวกเขาคิดถึงแต่ในโลกนี้ แต่เราเป็นพลเมืองแห่งแผ่นดินสวรรค์ ที่ซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าประทับอยู่ ผู้เชื่อแท้จะเข้าใจว่าชีวิตมีอะไรมากกว่าเวลาแสนสั้นที่เราอาศัยอยู่บนโลกนี้ เพราะว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณตอนนี้อยู่ในนิรันดร์กาลครับ และสวรรค์ก็คือบ้านของคุณ เมื่อคุณได้เข้าใจความจริงเรื่องนี้ คุณก็จะเลิกกังวลเกี่ยวกับความอยากได้ใคร่มีทุกอย่างในโลกใบนี้ครับ พระเจ้าตรัสไว้อย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับอันตรายของการดำเนินชีวิตเพื่อที่นี่และเดี๋ยวนี้ รวมทั้งการยอมรับเอาค่านิยม การให้ความสำคัญและค่านิยมของโลกรอบตัวของเรา เมื่อเราเริ่มเล่นสนุกกับการล่อลวงของโลกนี้ พระเจ้าทรงเรียกมันว่าการล่วงประเวณีฝ่ายวิญญาณครับ พระคัมภีร์ยากอบบทที่สี่ข้อที่สี่กล่าวไว้ว่า ท่านไม่ซื่อต่อพระเจ้า ถ้าท่านต้องการแต่จะทำตามใจตัวเอง เล่นสนุกกับโลกทุกครั้งที่มีโอกาส ในที่สุดท่านก็จะกลายเป็นศัตรูกับพระเจ้าและหนทางของพระองค์ ลองนึกดูสิครับ ว่าถ้าคุณได้รับเชิญจากประเทศของคุณให้ไปเป็นทูตในประเทศของศัตรู คุณก็คงจำเป็นจะต้องไปเรียนภาษาใหม่ และเรียนรู้ที่จะปรับตัวกับวัฒนธรรมธรรมเนียมที่แตกต่าง เพื่อคุณจะมีมารยาทในสังคม และทำภารกิจของคุณได้สำเร็จ ซึ่งในฐานะทูต คุณจะไม่สามารถปลีกตัวจากศัตรู และคุณต้องติดต่อข้องเกี่ยวกับพวกเขา เพื่อทำภารกิจของคุณ แต่ลองสมมุติสิครับว่า ถ้าคุณเกิดรู้สึกคุ้นเคยกับต่างประเทศ มากจนถึงขั้นหลงรัก และชื่นชอบมากกว่าประเทศของตนเอง และมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ แน่นอนครับว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ความจงรักภักดีและการอุทิศตัวของคุณ ก็ย่อมจะเปลี่ยนไป บทบาทของคุณในฐานะทูต ก็จะหย่อนยานลง แทนที่คุณจะเป็นตัวแทนของประเทศของตนเอง คุณก็จะเริ่มทำตัวเหมือนศัตรูและผู้ทรยศมากขึ้น ไบเบิลกล่าวไว้ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบกล่าวไว้ว่า น่าเศร้าที่คริสเตียนจำนวนมากได้ทรยศต่อกษัตริย์ของเขา และอาณาจักรของพระองค์ โดยสรุปอย่างโง่เขลาเอาเองว่า เนื่องจากพวกเราอยู่ในโลกนี้ โลกนี้จึงเป็นบ้านของพวกเขา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ครับ เพราะพระคัมภีร์ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อสิบเอ็ดกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า เพื่อนรัก โลกนี้ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของท่าน ดังนั้นจงอย่าทำตัวสบายในโลก อย่าปรนเปรอตนเองจนสูญเสียวิญญาณจิตของท่าน ใช่ครับ พระเจ้าทรงเตือนเราไม่ให้ยึดติดกับสิ่งที่อยู่รอบตัวของเรามากเกินไป เพราะว่ามันเป็นสิ่งชั่วคราว พระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อสามสิบเอ็ดกล่าวว่า คนที่ข้องเกี่ยวกับสิ่งของในโลกบ่อยๆ ก็ควรจะใช้ประโยชน์จากมัน โดยไม่ยึดติดกับมัน เพราะว่าโลกนี้และทุกสิ่งในโลกจะล่วงไป เมื่อเทียบกับหลายๆศตวรรษก่อนหน้านี้ เราจะเห็นได้เลยว่า ชีวิตในประเทศแถบตะวันตกและประเทศในแถบเอเชีย ส่วนมากนั้น จะมีความสะดวกสบายเกิดขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มีเทคโนโลยี ความบันเทิง ความสนุกสนาน และได้รับสวัสดิการหลายๆอย่างเป็นอย่างดี และด้วยบรรดาสิ่งเย้ายวนที่น่าตื่นตา สื่อที่สะกดจิตใจ และประสบการณ์อันน่าสนุกสนานอย่างพร้อมสรรพในปัจจุบัน มันทำให้เราลืมไปว่า การไขว่คว้าความสุขนั้นไม่ใช่จุดหมายสุดท้ายของชีวิต ความเย้ายวนของสิ่งเหล่านี้จะหมดอำนาจเหนือชีวิตของเราก็ต่อเมื่อเราระลึกได้ว่าชีวิตนี้คือการทดสอบและการรับมอบฉันทะ ทุกสิ่งล้วนเป็นสิ่งชั่วคราวครับ และเรากำลังเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่ดีกว่านั้น เรากำลังเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่เรามองไม่เห็น ที่มันไม่ได้เป็นแค่สิ่งชั่วคราว แต่เป็นสิ่งที่อยู่ถาวรตลอดไป เพราะพระคัมภีร์ไบเบิลพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบแปดกล่าวไว้ว่า สิ่งที่มองเห็นนั้นอยู่เพียงชั่วคราว แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นอยู่ถาวรตลอดไป ข้อเท็จจริงที่ว่าโลกนี้ไม่ใช่บ้านหลังสุดท้ายของเรา จะช่วยอธิบายได้ว่า ทำไมผู้ที่ติดตามพระเยซู จึงประสบกับความทุกข์ยากลำบาก ความเศร้าโศก และการถูกปฏิเสธในโลกนี้ และก็มีพระคัมภีร์หลายข้อที่ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้ เช่นในยอห์นบทที่สิบหก ข้อสามสิบสาม บทที่ยี่สิบ บทที่สิบห้า ข้อสิบแปด สิบเก้า อีกทั้งยังอธิบายว่า ทำไมพระสัญญาบางข้อของพระเจ้าจึงดูเหมือนไม่สำเร็จ คำอธิษฐานบางเรื่อง ดูเหมือนจะไม่ได้รับคำตอบ และสถานการณ์บางอย่าง ก็ดูเหมือนไม่ยุติธรรม ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่า มันยังไม่ใช่ตอนจบของเรื่องนี้ไงครับ และเพื่อที่เราจะไม่ยึดติดกับโลกนี้มากเกินไป พระเจ้าจึงทรงอนุญาตให้เรา รู้สึกไม่อิ่มใจ และไม่พึงพอใจกับชีวิตที่เราอยู่ในโลกใบนี้ เพราะมันคือความปรารถนาในสิ่งที่จะไม่มีวันสำเร็จในโลกใบนี้ครับ เราจะไม่มีความสุขอย่างสมบูรณ์ที่นี่ เพราะเราไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นในโลกใบนี้ โลกนี้ไม่ใช่บ้านหลังสุดท้ายของเราครับ และเราถูกสร้างมาเพื่อสิ่งที่ดีกว่านั้น ปลา จะไม่มีวันมีความสุขเมื่อมันอยู่บนบก เพราะว่ามันถูกสร้างมาให้อยู่ในน้ำ นกอินทรีจะไม่พึงพอใจ ถ้ามันไม่ได้บินอยู่บนฟ้า และคุณ ก็จะรู้สึกไม่พึงพอใจเช่นกัน เมื่อคุณได้อยู่ในโลกนี้ เพราะว่าคุณถูกสร้างมาเพื่ออะไรที่มากกว่านั้นครับ คุณจะมีช่วงเวลาที่มีความสุขในโลกนี้ แต่มัน จะไม่มีสิ่งใดเทียบได้กับสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับคุณในนิรันดร์กาล การตระหนักว่าชีวิตในโลกนี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวนั้น ควรจะเปลี่ยนค่านิยมของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือ ค่านิยมนิรันดร์ ควรจะเป็นตัวแปรที่คุณใช้ในการตัดสินใจ ไม่ใช่ค่านิยมชั่วคราว ตามที่ ซี เอส ลูอิส ให้ข้อสังเกตว่า ทุกสิ่งที่ไม่ยั่งยืนนิรันดร์ ล้วนไร้ค่าในนิรันดร์กาล พระคัมภีร์ไบเบิล พระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบแปด กล่าวไว้ว่า เราจึงไม่สนใจสิ่งที่เรามองเห็นได้ แต่เรา สนใจในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะสิ่งที่มองเห็นนั้น อยู่แต่ชั่วคราว แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นอยู่ถาวรตลอดไป นับเป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ครับ ถ้าคุณคิดว่าเป้าหมายของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณ คือความรุ่งเรืองทางวัตถุ หรือความสำเร็จตามค่านิยมของโลก ชีวิตที่ครบบริบูรณ์นั้น ไม่เกี่ยวอะไรกับความมั่งคั่ง และความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า ก็ไม่ได้รับประกันว่าคุณจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน หรือแม้แต่ในพันธกิจ เพราะฉะนั้นจงอย่าได้จดจ่อที่มงกุฎชั่วคราวครับ อาจารย์เปาโลเป็นคนสัตย์ซื่อ แต่ท่านก็ลงเอยด้วยการติดคุก ยอห์นผู้ให้บัพติศมาสัตย์ซื่อและเที่ยงตรงต่อพระเจ้า แต่ท่านก็ลงเอยด้วยการถูกตัดศีรษะ และมีคนสัตย์ซื่ออีกนับเป็นล้านๆถูกฆ่า สูญเสียทุกสิ่ง หรือจบชีวิตโดยไม่มีอะไรจะอวดเลยด้วยซ้ำ แต่ทว่าจุดจบของชีวิตในโลกนี้ มันก็ไม่ใช่จุดจบที่แท้จริงครับ ในสายพระเนตรของพระเจ้า วีรบุรุษแห่งความเชื่อผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่คนเหล่านั้นที่บรรลุถึงความมั่งคั่ง ความสำเร็จและมีอำนาจบารมีเหลือล้นในชีวิตนี้ แต่เป็นคนเหล่านั้นที่ถือว่าชีวิตนี้เป็นสิ่งชั่วคราว และรับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ โดยคาดหวังบำเหน็จที่พระเจ้าสัญญาไว้ในนิรันดร์กาล พระคัมภีร์กล่าวถึงทำเนียบผู้มีชื่อเสียงของพระเจ้าว่า คนสำคัญเหล่านี้ได้ตายไปขณะที่พวกเขามีความเชื่อเต็มที่ ไม่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้แก่คนของพระองค์ แต่พวกเขาก็ได้เห็นว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคต และรู้สึกยินดีและเต็มใจ พวกเขากล่าวว่าเขาเป็นเหมือนคนแปลกถิ่น และคนแปลกหน้าในโลก พวกเขารอคอยบ้านที่ประเสริฐกว่า คือแผ่นดินสวรรค์ ดังนั้นพระเจ้าจึงไม่ทรงละอายเมื่อพวกเขาเรียกพระองค์ว่าเป็นพระเจ้าของเขา เพราะพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมเมืองหนึ่งไว้สำหรับพวกเขาแล้ว เวลาของคุณในโลกนี้ไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดในชีวิตของคุณครับ คุณต้องคอยจนกว่าจะได้ไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้า และนั่นแหละคือเวลาที่คุณจะได้อ่านหนังสือบทสุดท้ายในชีวิตของคุณตลอดไป การดำเนินชีวิตในโลกอย่างคนต่างด้าวต้องอาศัยความเชื่อและความศรัทธาเป็นอย่างมากครับ มีเรื่องราวเก่าแก่ของคริสเตียนท่านหนึ่ง ที่คนมักจะยกมาเล่ากัน เกี่ยวกับมิชชันนารีเกษียณอายุท่านหนึ่ง ที่ได้เดินทางกลับบ้านไปยังสหรัฐอเมริกา ในเรือลำเดียวกับประธานาธิบดี ซึ่งฝูงชนก็โห่ร้อง สื่อมวลชนก็พากันมาต้อนรับประธานาธิบดีกลับบ้าน แต่มิชชันนารีกลับเดินออกจากเรือ โดยไม่มีใครสังเกตเห็นเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งมิชชันนารีคนนั้นก็เริ่มบ่นกับพระเจ้า ด้วยความสงสารตนเองและความขุ่นเคืองใจ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น พระเจ้าก็ทรงเข้ามาเตือนใจท่านด้วยความอ่อนโยนว่า ลูกเอ๋ย แต่ลูกยังไม่ได้กลับบ้านแล้วนะ ทันใดนั้น น้ำตาของท่านก็ไหลพราก ท่านนึกขึ้นได้ทันทีว่า นั่นน่ะสิ ทำไมฉันถึงให้ความสำคัญกับสิ่งชั่วคราวมากถึงขนาดนี้ ฉันคิดอะไรของฉัน ทำไมฉันต้องเสียเวลา พลังงาน และความใส่ใจมากขนาดนั้น เพียงเพื่อสิ่งที่ไม่ยั่งยืน คุณรู้อะไรไหมครับ เมื่อชีวิตลำบาก เมื่อเราเต็มไปด้วยความสงสัย หรือเมื่อเราสงสัยว่า เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร พระคริสต์นั้นคุ้มค่าแก่การทุ่มเทของเราหรือไม่ คุณโปรดจำไว้เถิดว่า คุณยังไม่ได้กลับบ้าน และเมื่อเวลานั้นมาถึง และคุณกำลังจะเสียชีวิต คุณจงรู้ไว้เถิดว่า คุณไม่ได้กำลังจะออกจากบ้าน แต่คุณกำลังจะกลับบ้าน และเป็นบ้านนิรันดร์ของคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหน อยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิล เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์มาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ